จะเล่าเรื่องอันหนึ่งให้ฟังมันสว่างแล้วนี่ที่ว่ามันรู้เองได้อย่างไรเนี่ย สมัยอาตมากระทำอยู่อย่างเข้มข้นเคี่ยวกรรมอยู่คนเดียว จนหมดปัญญาว่ามันเป็นไปไม่ได้สุดวิสัยคนอย่างเราจะไปมีสมาธิมันเป็นไปไม่ได้เลย ตายอีกจักแสนศาสตร์เนาะอ้อกูนี่จักเสียหูจักควมพันบาทนี่ เมื่อปัญญาแล้วก็เฮ็ด ซื่อๆนี่ซ้ำตาย เฮ็ดจังไหนมันเกิดมาโง่มันเกิดมาปึก โง่เลยล่ะว่าเป็นหยังน้ำเพิ่นดอกว่าซั่นโส โง่ก็โง่เท่าไว้บาทเนี่ยว่าซั่นเฮ็ดไปซ้ำตายเนี่ยเฮ็ดบ่ยาบ่เศร้า วันหนึ่งเครียดให้เจ้าของมันจะโง่ตายหลายสงบก็บ่สงบมีแต่คิด เดิน สว่างมา ลงมือเดิน เดินไปจนหอดคำผลเดินไปเดินมา ถ้าเดินตรงๆนี่คงจะไกลกว่าไปสกล เพราะว่ามันไม่ได้หยุดเลยทั้งวัน ข้าวเขาเอามาให้บอกกินหัวมันสัวหลายมันปึกหลาย ขามันเดิน ขานี่ปวดร้าวมาหมดเลย มันเป็นเดินซื่อๆได้นะเดินคิด มันก็ไม่สงบอยู่นั้นเนี่ยแต่เราก็เดินจงกรม พอมันมืด มองไม่เห็นทางเดินฝนจะเริ่มตก กลัวงูเงี้ยวเขี้ยวขอ ไปหาที่นั่งทีเนี้ยขึ้นไปกุฏิหลังน้อยห้องเดียว มันมีนกชนิดหนึ่งเป็นนกหางยาวๆหากินตามสุมทุมเครือไม้ ภาษาบ้านนอกว่านกกระแตลอกจอก มันจะห้องกกกกกกกย่ามมันจะเขานอน กับย่ามมันจะออก มันเข้านอนทุกวันในสุมทุมมันจะร้องกกกกกกกมันเรียกคู่มัน ทุกวันเราก็เคยเห็น วันนั้นมันก็ร้องแล้วมันพบค่ำมืดแล้ว ขึ้นไปนั่งสมาธิดีกว่าไปเดินไม่ได้ไม่เห็นสมัยก่อนไฟฟ้าไม่มี ถ้าขึ้นไปนึงก็ไปนั่งม้วนขาลงเนี่ย ยังม้วนขาไม่เสร็จเลยเนี่ย ปึ๊บเข้าไปหลดบาทเดียวมัน ก็มีสติรู้อยู่ว่ามันเป็น นี่ เราย่อมมีสติ ว่าเข้าสมาธินี้ได้ตอนใหม่ๆมันเข้าเราก็รู้อยู่ ปึ๊บหลดพ่อปานอัดพักตูบาทนี้กึบบาทเดียวแล้วเลย ข้างนอกไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ไม่ใช่หลับ ตื่นอยู่ภายในที่ว่าเอกาที่ภาวาคโต รู้เด่นอยู่อันเดียวอยู่เนี่ยแต่ไม่ออกมา ตัดภวังค์อันอื่นหมดเลยเข้าไปอยู่จุดนั้น ไม่รู้จักว่ามันนานหรือมันช้า ขาเนี่ยที่เดินมาปวดทั้งวันเนี่ยไม่รู้มันไปไหนมันหายหมด ไม่รู้นานเท่าไหร่หูได้ยินเสียงใหม่ขึ้นเสียงดังกกกกกกกเสียงนกอันนั้นมันร้อง แล้วก็เริ่มได้ยินเสียงไก่ขัน รู้ได้เลยว่านี่เวลาเช้า ไม่ใช่กลางคืน เมื่อหูก็ได้ยินอันนี้จิตมันก็ออกมารับรู้ภายนอก ลำดับเหตุการณ์รู้ได้เลยว่า ตอนเรานั่งม้วนขาลงยังไม่จบเนี่ย มันก็สงบ ตอนนั้นนกตัวนี้กำลังเข้าที่นอน เดี๋ยวนี้มันกำลังจะออกหากินแล้วเป็นวันใหม่แล้ว ไก่มันก็ขัน ลืมตาขึ้นก็เริ่มสว่าง เวลานั้นไม่รู้จักว่ามันช้าหรือมันเร็วมันสั้นหรือมันยาว เนี่ยมันจะรู้เองว่ามันเข้าอย่างไรมันออกไปอย่างไร อันนี้ยังไม่ใช่วิปัสสนา แต่มันเป็นสมถะมันเป็นได้มันก็เสื่อมไปได้ ให้เรารู้ว่ามันเป็นอย่างนี้ ถ้าทำบ่อยๆก็จะเกิดการช่ำชอง ญาณอันนี้ชื่อว่าญาณของสมาธิญาณของสมถะ ยังไม่ใช่ญาณของวิปัสสนา ทีนี้ถ้าอยากให้มันเกิดญาณตัวนี้ ญาณวิปัสสนานี่จะเป็นไปเพื่อความรู้แจ้ง ไม่ต้องห่วงเรื่องสงบ จะสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่าง คิดมาเลยเอิ้นมันมาโลดหยิบมาว่าสันมาคิดว่าสัน คอยบ่ได้ซื้อพระบาทดอกว่าสัน แต่อย่าลืมรู้ ตรงนี้ตั้งใจรู้อย่างเดียวนั่ง แกจะคิดอะไรมาก็รู้ อยู่ในอานาปานสติเรายังไม่ได้สวด เราจะสวดวันนี้ตอนเย็น ข้อที่7ว่า จิตตสังขารังปฏิสังเวทีอัสสปสสามีติสิกขติภิกษุนั้นทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะอยู่ซึ่งจิตสังขารหายใจออกหายใจเข้าคือรู้ความคิด มันจะคิดอะไร รีบคืนมารู้ตัวคิด ผู้คิดกับผู้ที่คืนมารู้อาการคิดอันเดียวกัน ต่อไปเมื่อรู้เข้าใจก็จะรู้ว่าอันคิดนี้มันก็คิดเองมัน อันผู้คืนมารู้นี่ก็รู้อันตัวเดียวนี่แหละ ถ้ามันคิดเรื่องจะไปโน่นไปนี่พอกลับมารู้มันก็หยุด สมมติว่ามันคิดอยากจะกลับไปบ้าน คิดปั๊บรู้ปั๊บมันไปหัวทันประตู มันก็หยุดอยู่ตรงนั้น มันคิดอีกก็รู้อีก ใหม่ๆนี่มันจะคิด มันจะดับคิดแล้วมันจะดับคิดแล้วมันจะดับคิดแล้วมันจะดับถ้าเรารู้ทันเท่าไหร่มันก็ดับไวเท่านั้น ตรงนี้จะเริ่มเห็นว่าอ้าวมันเกิดมันดับ นี่เป็นญาณหนึ่งของวิปัสสนาญาณ เขาเรียกว่าอุทยัพพยญาณ ญาณความรู้เห็นการเกิด การเกิดการดับ เมื่อรู้ทีเข้ามันเกิดไม่ทัน เห็นแต่ดับวับวับลงไปเพราะว่าจะโผล่ขึ้นมาทางนี้รีบเข้าไปรู้ก่อนแล้ว ก็ดับวับเข้าไปอีก ดับทีเข้าไปอีกตอนนี้จิตใจจะกล้าขึ้นมาไม่กลัวความคิด ยิ้มอยู่ในใจเลยโอ้อยากจะให้มึงคิดมากกว่านี้กูรู้มึงแล้ว ตอนนี้จะยิงพยองสักหน่อย รู้ดับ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 ก็จะเห็นเป็นอีก เขาตั้งชื่อมันว่าพังคายานพังคา นุปัสสนาญาณ ญาณตามเห็นความดับลงดับลงดับลง เห็นความดับลงดับลงดับลงแห่งความคิดนี่ก็จะเกิดกลัวขึ้นมา ไม่ใช่กลัวตาย กลัวจิตกลัวใจกลัวกิเลสตัณหากลัวสังขารตนเองเนี่ยปะโธ่มันเก่งปานนี่จะตาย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  จะเกิดพยตูปทานญาณขึ้นมาอีกละ มันหลายซื่อคืออย่างนี้ มีญาณปรากฏ รู้ขึ้นว่าน่ากลัวที่สุดเลยน่ากลัวในเรื่องเหล่านี้ถ้ามันคิดชั่วก็น่ากลัว คิดไปเรื่องกามนี่สั่นสะท้านไปทั้งตัวเลยแวบอุ้ยเป็นตาญา อันนี้ผ้าเกิดผ้าตาย กลัวที่สุดก็คือถ้ามันจะคิดไปเรื่องกามเนี่ยมันจะเกิดเสียวแวบในใจ น่ากลัวเหมือนงูพิษ ตรงนี้จะจ้อง ฟันกันสนุกสนานแต่ก็น่ากลัวไปด้วยระวังไปด้วย ต่อมาก็จะเกิดเห็นโทษของสิ่งเหล่านี้อะไรอะไรมันโทษทั้งนั้นเลยหลงเข้าไปยึดไม่ได้ก็เกิดอาทีนวะขึ้นมาอาทีนวะ ญาณขึ้นมา ญาณที่เห็นโทษเห็นภัยแห่งวัฏสงสารเห็น โทษของสังขารที่มันปรุงมันแต่งมันหลงไปนี่ ตอนนั้นก็จะเริ่มหาทางออกจากสิ่งเหล่านี้ มุนจิตุกัมมยตาญาณขึ้นมา คือมีความรู้ อยู่ในตัวในใจนี่ตลอดว่าจะหาทางออกจากมันอย่างไรที่นี่ อยู่ต่อไปไม่ได้ช้าเท่าไหร่ยิ่งไม่เป็นการนานเท่าไหร่ยิ่งไม่เป็นคุณ ไปพุ่นได้บาทในเพิ่นนี่บ่ได้อยากได้จากเม็ดหูทิพตาทิพขี้เดียดสับบาทนี่ ไปพุ่น อันนี้เป็นญาณฝ่ายที่อบรมปัญญาเรียกว่าปัญญาภาวนา ทั้งหมดแล้วว่าทานศีลภาวนามันมาพ้อกันอยู่นี่พรหมจรรย์ของเรานะ โยมก็เหมือนกันพระก็เหมือนกัน มาขยี้กันอยู่ตรงนี้ เกิดความกลัวขึ้นมาแล้วก็เกิด เห็นโทษมันขึ้นมาเกิดอยากจะหาทางออกมันขึ้นมาไม่มีทางออกจะทำอย่างไร กลับคืนเอาสังขารนี่แหละมาดูไอ้ที่มันปรุงมันแต่งนี่แหละ เอามันมาดูใหม่อีก ปฏิสัง ขาญาณเนี่ยเอาขึ้นมาอีก เอามาคิดเอามาดูเอามาเล็งเอามาแลมันมีอะไรล่ะมันไม่มีทางออกมันมีแต่มันนี่ ดูไปดูมาก็จะเริ่มเข้าใจว่าโอ้มันเป็นธรรมดา มันเกิดแล้วมันก็ดับมันก็ผ่านไปผ่านไปกลัวก็เท่านี้รักก็เท่านี้ ต่อมาก็เลยเห็นความคิดนี่ผ่านไปเหมือนลมเหมือนแรงธรรมดา ธรรมดาเนี่ยไม่มีความหลงเข้าไปยึดไปถือว่าเจ้าของคิดเจ้าของเป็นผู้ดีเจ้าของเป็นผู้ชั่ว เจ้าของเป็นคนที่เจ้าของแห่งความรักแห่งความชังตรงนี้จะวางเฉยๆผัดคือคนโง่บาดนี่มาหอนนี่โง่ เป็นโจโลเจเรอยู่หันนี่ คนอื่นมาเห็นก็หาว่าเราใจจืดใจดำเข้าไปอีกเขาไม่รู้ เขาเอาอย่างมาให้สิว่าให้พ่อนอ้อยอินดีจังสันจังสี่ย่องงูก็บ่เป็นเด้อนี่มาหอนนี่ มันก็เป็นญาณอีกแบบหนึ่งรู้เฉพาะตนเองสังขารุเปกขาญาณ วางเฉยในสังขารทั้งหลายทั้งปวงความคิดก็คิดไปเหมือนลมเหมือนแรงผ่านไปผ่านไป คนอื่นมาว่าดีๆเขามาสรรเสริญยกย่องกับพระโจโลซื่อๆอยู่บ่ว่าดีน้ำเขาคือกัน เขาด่าหัวให้ผู้อื่นเครียดแทนก็มีเจ้าของเพิ่นยังบ่ทันได้เครียดน้ำก้นหมู่นะ มันสิเป็นโจโรโจโรโจโรไปอันนี้ก็เป็นญาณอีก หลังจากนั้นก็จะมีสัจจานุโลมิกญาณเห็นอะไรก็ค่อยไปตามความเป็นจริงของธรรมชาติกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ มีความเห็น อนุโลมตามกับความเป็นจริงอันนี้เป็นทุกข์ อันนี้เหตุให้เกิดทุกข์มันแม่นความพระพุทธเจ้าบ่สอนสุแนวหั่น เอาไปเอามานั่งฟังเทศน์เบิดมื้อเพิ่นนี่มาฮอดนี่ มีแต่แนวเทศน์ให้ฟังบัดนี้เห็นต้นไม้ก็แม่นต้นไม้เทศน์ คือมันกลายมาเป็นศีลกลายมาเป็นธรรมกลายมาเป็นเครื่องสั่งสอนจิตใจไปหมดเลย อันนี้ อรรถกถาจารย์ปรุงศัพท์มา มันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้เมื่อเราทำไปเราก็รู้เองไม่ต้องรู้จักชื่อมันดอก นี่ฝ่ายปัญญา แต่ฝ่ายสมถะฝ่ายสมาธิฝ่ายสงบก็มีดังกล่าวมา5อันนั้น ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นในการเจริญอานาปานสตินี้ได้ง่ายที่สุด2อัน ที่เล่ามาเมื่อวานการเป็นผู้มีความสุขและก็มีฤทธิ์มีเดชนั่นเป็นฝ่ายของสมถะ แต่ฝ่ายที่จะมาถึง9อันที่พูดนี่มันเป็นอีกแบบนึง ตัวนี้ไม่ได้ใช้สมาธิไม่ได้ใช้ สติน้อยๆใช้สติมาก อะไรมารู้รู้ไว้ก่อนรู้ไปก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสัญญา เวทนา วิตกความคิดทั้งปวงไม่ให้มันผ่านไปเปล่า มันจำอะไรมันคิดอะไรรู้มันไว้รู้มันไว้นานๆเข้าก็รู้ว่าโอ้มันเกิดขึ้นอย่างนี้มันตั้งอยู่เดี๋ยวนี้มันดับไปแล้วอย่างนี้มันเกิดขึ้นมาอีกแล้วอย่างนี้ จิตจะมีสติมากขึ้นสัมปชัญญะมากขึ้น ก็เป็นสมาธิเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นสมาธิอีกแบบหนึ่ง บางทีท่านตั้งชื่อมันแปลกๆ ท่านบอกว่าอนันตริกสมาธิ สมาธิที่ไม่มากสมาธิที่ไม่น้อยสมาธิที่ไม่หมดสมาธิที่ไม่สิ้นมีอยู่เคล้าเคลียอยู่ตลอด จึงเรียกว่าอนันตริกสมาธิต่อกันไปไม่มีช่องว่างไม่จบไม่มากไม่น้อย เราได้ยินพระท่านสวดอยู่ดอก สมาธิ มานันตริกัญญมะมหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเหตุนมนแจจะแจไตบาทเอาเงินมา มันก็สอนอยู่เจ้าของก็สวดให้เจ้าของฟังอยู่ ไม่มีสมาธิใดทำใดเสมอเหมือนอนันตริกสมาธิว่าสมาธิ มานันตริกัญญมหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิธรรมปีสวดอยู่เรื่อยอยู่ดอก เพิ่นก็สอนอยู่สมาธิชนิดนี้ดีกว่าเข้าไปในฌานลึกๆคือรู้อยู่ตลอดซึ่งความคิดความรู้สึกนึกคิดต่างๆจิตจะค่อยปล่อยจะค่อยวาง ญาณ9ประการนั้นไม่รู้จักชื่อมันก็ตามแต่มันก็จะไล่กันมาเป็นลำดับ เพียงแต่ว่าเราไม่รู้จักชื่อเป็นภาษาบาลีแต่ความรู้สึกตัวจริงๆเรารู้จักเหมือนกันกับน้ำ ถ้าไปถามน้ำเอาไปถามเขมรว่ามันหยังนี่ เขมรก็สิว่าตึกเท่านั้นตัว ถ้าไปถามคนลาวว่าน้ำถ้าไปถามแขกอินเดียว่าปลานี่เฮว่า ถ้าเอาน้ำไปถามแขกอาหรับว่ามวยยา ไปถามพี่น้องชาวจีนว่าจุ้ย เอาไปถามฝรั่งว่า water ขี้แท้ก็น้ำหั่นล่ะจักมันหยังเขามาถามเฮาเฮาว่าน้ำเขาก็บ่จักคือกันแต่เขาก็หูจักอยู่หั่นละ เหมือนกับยานที่เล่ามาเนี่ยเราพูดไปก็ลืมไปมันเป็นภาษาเฮา แต่เราจะรู้เองถ้าเข้าไปตรงนั้นลองหัดรู้เข้าไปรู้เข้าไปรู้เข้าไปนี่ก็จะเห็นความเกิดความดับดับลงดับลงดับลง บ่ต้องหูจักซ้ำ โอ้อันนี้อุทยพยายานละโวยโอ้นี่พังคานุปัสสนาญาณละโวยโอ้อันนี้พยตูปฐานญาณละโวยนี่อาทินวญาณละโวยบ่หูจักยาหัวมันน่ะ ว่าแต่เหตุเป็นผู้หู้ มันคิดหยังละหู้นั่งจ้องจ่อหู้นอนหู้เดินหู้อยู่นี่ เพราะมันคิดได้ตลอดเราก็รู้มันได้ตลอด โมเมนต์ว่าสิไปยืนมือคำแอวตะเจอฝีงแดดอยู่ฟังสาตะก่อนจังสิคืนคักมันบริวาดตัว มันเอาอยู่จังสันความเกิดโอ้โหมันอยู่จังสัน รู้เข้ารู้เข้ามันก็เกิดความรู้ที่ชำนาญขึ้น เอาพูดไปพูดมามันก็สว่างฟ้าสางเอกอย่างเก่ามือใหม่คือเก่า มันสิมีบันไดแหละเป็นปีใหม่ปีเก่าเจ้าว่า วันที่1 มกราก็คือมื้อนี้แล้วตะเว้นขึ้นมันก็แจ้ง ตะวันตกดินวันที่1 มกรามันก็ค่ำเหมือนเมื่อวานนี้แหละ มาสมมุติกันว่าปีใหม่ปีเก่า จริงๆแล้วเอาเหมือนที่ท่านสวดเมื่อเช้านี้ได้กำไร อตีตานานวาคมยนาปฏิกังเคอนาคตังยาตติตัมบะหินันตังอาปตานจานาคตังคนว่า อย่าคำนึงถึงอดีตที่ผ่านไปแล้วด้วยอะไร ทั้งหวานชื่นขื่นขมระทมทุกข์ของปวงจิตที่ผ่านมา เหมือนสายน้ำที่ไหลไปแล้วไม่ยอมหวนกลับคืนมา อย่าห่วงใยถึงอนาคตยังมาไม่ถึง เพราะเราไม่สามารถจะรับประกันกับตนเองได้มืออื่นนี่สิมีบอ มันเป็นสิมับสบอจังน้อยนี้ว่าสัน จึงบอกว่าไม่พึงคำนึงถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอะสังหิรังอะสังกุปปังตังวิทรามนพลูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลน พึงพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ คำนี้มีความหมายลึกซึ้ง อะไรล่ะคือธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า มันเกิดอยู่เดี๋ยวนี้ ธรรมนั้นแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่าง จึงเรียกว่าธรรม อันลมหายใจเข้านั่นก็ธรรม ลมหายใจออกนั่นก็ธรรม งาแม่งาแม่อยู่นี่ตั้งแต่เกิดจนป่านนี่บ่ทันได้เศร้าเมื่อยจักเทื่อนี่เฉพาะหน้านี่หู้มันเขา จึงว่าเห็นธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอยู่นี้ก็หันใจอยู่นี้อยู่หันก็หันใจอยู่หัน ไม่งอนแง่นคลอนแคลนพอกพูนอาการที่รู้อย่างนั้นไว้ความคิดเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้รู้มันขณะนี้ความคิดปัจจุบันนี้ ถ้าอย่างนี้ ก็จะเป็นผู้เข้าถึงปัจจุบันธรรม อดีตก็ไม่อยู่อนาคตก็ไม่อยู่ชีวิตจริงๆอยู่ในปัจจุบันนี้ ไม่ได้อยู่ที่อดีตไม่ได้อยู่ที่อนาคตเมื่อมาถึงปัจจุบันเห็นได้อย่างชัดเจน ก็จะไม่มีความทุกข์ เพราะว่าจริงๆแล้วพวกเราไม่ค่อยจะอยู่กับปัจจุบัน นั่งอยู่นี่พูนคืดเมื่อบ้านผล คืดไปหาปีกายปีกรผลคืดปีฮื้อซากหนาผลก็มีเดียวนี่ เจ้าของนั่งจนเทินอยู่นี่มันหลักหนีจาก ทีนี้ถึงบทสรุปอีกบทหนึ่งถ้ามันคิดมากก็ว่าอเชวกิจมาตปังโกชัญญามลนังสุเวนะหิโนสังกลันเตนะมหาเสเนนะมาจุนามืออื่นนี้สิตายกะบ่ฮูว่าซั่น จักสิตายเมื่อไหร่ไม่มีใครสามารถจะรู้ได้ว่าความตายจะมาถึงแม้พรุ่งนี้ เพราะเราไม่สามารถผัดเพี้ยนกับพระยามัจจุราชผู้มีเสนามากได้ เพราะฉะนั้น ผู้ใดเป็นผู้ไม่ประมาทเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตถมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิกเตมุนี มุนีเจ้าผู้สงบกล่าวเรียกบุคคลผู้มีความเพียร ไม่เกียจค้านอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนว่าชีวิตเขาเป็นอยู่ได้แม้เพียงคืนเดียวราตรีเดียวก็มีค่าอย่างน่าชม โยจะวัชตังชีเวทุสีโลอสมาหิโต เอกาหังชีวิตังเสยโยสีรวันตัสสะชายโน มีชีวิตผ่านมา100 ปีแต่ไม่มีคุณมีค่าไม่รักษาศีลไม่พร่ำเพียรภาวนาเพียรเพ่งพิจารณา สู้ชีวิตวันนี้คืนนี้เพียงวันเดียวไม่ได้ประเสริฐกว่า ขันแม่นพากันตายมื้อนี้ นั่งสลาบอยู่นี่มีผู้ใดม้อยแล้วแมงมับลงไปนี่ บ่ไปนรกมื้อนี้ ไปสวรรค์ ต่ำสุดคือไปสวรรค์ หรือสามัญที่สุดไปสู่ความเป็นมนุษย์ในตระกูลที่ดีงามพรั่งพร้อม ด้วยมนุษย์สมบัติ สำหรับวันนี้ ท่านจะว่า100 ปีที่ผ่านมาไม่มีศีลไม่มีการเพียรเพ่งภาวนา วันนี้วันเดียวเอกาหังชีวิตังเสยโยเสยโยไปว่าดีกว่า ชีวิต เพียงวันเดียววันนี้ประเสริฐกว่า ศีลวันตัสสชายโนถ้าหากเขามีศีลถ้าหากเขามีฌานคือการนั่งเพียรเพ่งอยู่อย่างนี้ เพราะนั้น7 วันของเรานี่มีค่าที่สุดในจำนวน365 วันของ1 ปี เอ้าบัดนี้แต่เฮาตั้งอกตั้งใจเวลาเฮาสิเบิดแล้วได้ มาฮ้อนมื้อนี้จิตใจคืนหลังแล้วได้ คันผู้ใดมาแต่มื้อแรกมีแต่สิคือฮอดความหลังแล้วบัดนี้มันเมื่อหน้าเบิดแล้วเบิดบ่ไปแล้ว คืนหลังไวๆได้บัดนี้คือเทนหน้าพ่อหน้าแม่คือฮอดผู้ตายเสียดายผู้ยัง คันผู้ใดนั่งสงบสงสารฮอดเนี่ยผู้ โอ้ยเพิ่นหลุดบวชเรื่องเออซื่อๆบ่สงบบ่จังยางวนไปเวียนมาจัง ไปจังสั่นจังสี่ไปพุ่นได้บาด เพราะฉะนั้นบัดนี้มันอยู่ตัวแล้วนะกายก็พอดีแล้วกินข้าววันละครั้งเดียวนอนกับดินกิน กับหญ้านี่ กายมันลงตัวแล้วฝึกมา3 วันนี่จิตก็กำลังจะลงตัวแล้วย้อนคืนหลังแล้วเริ่มจะจำบาปเก่าเริ่มจะจำบุญเดิมขึ้นมาแล้ว จังหน่อยเพิ่งก็หาจกถงหน่อยนะคันใบอยากไปหาท่านแต่ตัวหัน มันหักเป็นเอง จิตใจอ่อน คือหลอบฝ่ายหลายหลอบมากมายใจให้ใสคือน้ำอโนมาวังไง มันสิมีบ่ให้หลายห่วยหอมโหมเมื่อจิตใจแจ่มใสเบิกบานบุญทั้งหลาย คุณงามความดีทั้งหลายจะไหลหลั่งออกมาเป็นปุญญาภิสันทะ ท่อทานแห่งบุญ คนโบราณเป็นจังว่าใจให้ใสคือน้ำอโนมาวังไงแพ่งเอ๋ย มันสิมีบ่ให้หลายห่วยหอมโหม หมายความว่าเมื่อใดจิตใจเราไม่ขุ่นมัวมันแจ่มใสเหมือนน้ำความดีความงามอื่นเหมือนห้วยเล็กห้วยน้อยจะไหลลงมารวม อันใดก็เป็นบุญเบิดขันใจแจ่มใสเบิกบานสงบแล้วโอ้ยไปกินน้ำห้อน เพิ่นต้มอยู่พุ่นสิกุ้มเพิ่นบ่น้อลูกหลานมาอดตาหลับขับตานอนต้มน้ำห้อนให้แม่ใหญ่พ่อใหญ่กินบ่แม่นสิเอาบุญเบิดป๋าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ละบ่ มันคิดไปเองบาดนี้มันใสขึ้นน้ำอโนมาว่างไง บุญเล็กบุญน้อยเห็นเกิดขึ้นเบิดผู้มาจังหันวันซ่อนเลี้ยวบังหน้าพ่อน้ำตาลังน้ำตาไหล ผู้ลงคนทุกข์ถือกระติบเข่าเหียนเหียนถ้วยตองหล่องบองหน่อยใส่มาก ขันแม่นเล่ารวยกว่านั้นเล่าคือสิเอาแนวดีมาหลายกว่านั้น ลาเอ้ยเจ้าสมามีบุญมีกุศลไปเห็นคุณงามความดีของผู้อื่นกัน นี่มันอยู่ที่ใจ ถ้าใจขุ่นมัวเร่าร้อนมองไม่เห็นทั้งประโยชน์ตนมองไม่เห็นทั้งประโยชน์ผู้อื่น มองแต่โทษของคนอื่นมีแต่เรื่องที่จะก่อกรรมทำเข็นก่อเวรสร้างกรรมให้ตนเองและโลกนี้ให้เร่าร้อน เพราะฉะนั้นเข้ามาวันที่3ที่4นี่ใจเจ้าเริ่มใสแล้วเด้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ๋ย บุญสิเกิดได้มาเนี่ยบุญเกิดคักไหลออกทั้งตาคนได้บาด นั่งไหคนนั้น นั่งไปนั่งไปข่อยเงียงแม่ใหญ่อันหนึ่ง อยู่ดีๆลุกขึ้นยืนไห้เว่อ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 ขึ้น ไห้หยังล่ะแม่ใหญ่หายใจยาวๆเห็นบ่เมื่อวานในบุญเกิด บ่ได้ท่านน้ำมูไห้เว่อเว่อขึ้น มันบ่แม่นความโง่เด้อันนั้น ความดีมันไหลออกมา ใจอ่อนนี่เป็นใจบุญ ใจแข็งกระด้างใจบาปอันนั้นเพิ่นนั่น มันอ่อนแล้วมันยังสิคอยนุ่มนวลมุทุตังจิตตังละหุตังจิตตัง จิตนุ่มนวลจิตอ่อนโยนจิตเบา โปร่งหายเครียดหายกังวล อยากได้บุญน้ำเพลินหน่อยอกหน่อยใจก็สร้างมันดอก จื้อไว้ได้ขันมันสิให้ เดี๋ยวสุไปให้น้ำมันเด้ เดี๋ยวสุไปซอยมันให้หลายแต่บัดมันสิให้ เท่าเท่าได้แห่งให้เป็นเขาปัจจุบัน คอยนี่แล้วแห่งโตการให้เก่งตะกี้ นั่งสมาธิให้เบิดมือ มันคือเห็นบาปเจ้าของแน่คือเห็นแม่นี่ที่มันขักหลาย จะมันดีหลายแม่เนี่ยโอ้ยเอาอีกอย่างน้อไปตอบคุณแทนคุณเล่า จะให้เล่ามาปฏิบัติธรรมคือเฮาเด้ฟ้าห้องซื่อๆเจ้าของไห้คือหอนแม่ซัวตายแท้ ตั้งแต่เป็นบ่าวว่าซั่นซื้อเหล้ากินขวดละ 4,000 5,000 บ่เห็นคือหอนแม่จักเทื่อ ไปเข้าครับเข้าบาร์หมดทีละหมื่น 20,000 คำเดียวก็บ่อยากโอ้ยให้แม่กูกินน้ำเด้เอ๊ก็บ่คิด มันมานั่งบวชนั่งสมาธิว่าซั่นกินข้าวเมื่อเรือมานั่งคิด ฮอดเพิ่นเดินจงกรมไห้มัน พอมากอกดึกหัวเจ้าของคือหยังแต่กี้ทั้งมันบ่คิดฮอดเพิ่น ใจมันแข็งกระด้างบ่มีหูหอมธรรม เดินจงกรมไปฟ้าร้องตึ้ง ใจอ่อนโย โอ้ยแม่กูคือสิคิดฮอดลูกน้อได้ยินเสียงฟ้าฮ้อง ยกมือขึ้นนบสาธุเด้ออย่าให้แม่ผู้ขาขึ้นฮอดผู้ขาเด้อให้ผู้ขาขึ้นฮอดแม่ผู้เดียว ย่านแม่ทุกข์ขึ้นฮอดเจ้าของเพิ่นบ่ได้ฝึกหัดคือเฮาว่าซั่น เฮาได้ฝึกหัดขึ้นฮอดก็สิพออดได้คิดพันฟ้าสิอดได้พันให้เจ้าของ เคยไปเคยมามันคือสัวตายแท้ละบัด เณรน้อยมายืนอาหารอยู่วัดเนินพะเนา อาจารย์ให้เฮ็ดหยังเราอ่ะข่อยเป็นหวัดตัวข่อยไปสิให้จังไดว่าซั่นเพิ่นตัวเขา หันหน้าหนีเซ็ดน้ำตา มันเป็นจิตใจเฮาอ่อนโยนแล้วมันสิเห็นบาปเห็นบุญ จังน้อยก็ปีนถงทนนั่นตี้แม่ใหญ่เพิ่นสิมีค่ารถเมื่อบาทบ่คั่น อยากทำบุญนั่นอยากทำบุญนี่ก็อดเอาอย่าสุท่านหลายมันสิเบิดค่ารถ ใกล้สิฮอดมื้อเพิ่นหักเป็นไดบุญมันเกิดอันมือสองมือหันมีแต่อยากลักเมื่อ บาปมันมายังแห้งอยู่กำลังมันยังแห้งอยู่ โอ้ยมาหลงสั่งมาหลงมาน้ำมูไทนอหันเนี่ยว่าสันบ้านกะไก อยากลักเมื่อ คันไปหามืออื่นมือฮื้อเนี่ยพยานมันเบิดมานี่ มันสิจบหนีจากสิได้เมื่อหนีจากหมู่ เลี้ยวเบิ่งผู้นั่นก็เป็นตะคึดหอดเลี้ยวเบิ่งผู้นี่ก็เป็นตะดี คึดเบิ่งพี่เบิ่งน้องเบิ่งลูกเบิ่งหลานบัดนี่ ข้าเจ้าก็มีเวียกข้าเจ้าก็มีงานปาถิ่มเบิดไล่ละถิ่มเวียกเก่าการหลังไม่หยุ่งไม่ยากบ่ได้รับได้นอนน้ำเฮาบัด ทั้งเครื่องหวานเครื่องสมบ่มีให้ขาดแคลน หามาให้เฮากิน พวกไปซื้อคนตาตีตาล้านไปแต่เด็กผลเมืองอุดร เมืองสกลก็บ่พ่อบาดเนี่ยไปเหมาตลาดเขา อยากให้อยู่ไกลว่าลิ้นเด้เอ๊ไก่ผู้ดินแดงมันก็จะบ่อึด พวกพักนั่งอ่างหยามาทั้งนี้ผัดอึดบาด จังสันแล้วมันหักเป็นมาพ่อย่ำเถ่าบุญเฮาตั้งแต่เก่าตั้งแต่ยังหนุ่มหน่อยมวดแต่เล่นหวนเฮ เถ่าใกล้สิตายผัดเศร้ายุ่งเศร้าใหญ่หาบุญหากุศลไปแล้วได้บาทเนี่ย ตาบ่เห็นหุงก็ซักไม้กันเถ่ามา ก็บ่เป็นหยังดอกสร้างหนาจังตาดี อ้าวบัดนี้ 1:56 น.สมควรแก่เวลาฟ้าสางแล้ว ตั้งอกตั้งใจเลิกกันไปพักผ่อนขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรม สัมมาทิฏฐิอันถูกต้อง จงบังเกิดมีในจิตในใจอย่างงอนแง่นคลอนแคลน มีจิตใจสะอาดสว่างสงบ พบมรรคาอันบริสุทธิ์และสดใส เสกชีวิตด้วยมันสมองมือสองข้าง ให้เจริญรุ่งเรืองโชติช่วงดุจดังดวงไฟ ส่องทางชีวิตของท่านไปสู่ความสิ้นทุกข์ โดยทั่วกันทุกรูปทุกองค์ทุกท่านทุกคนเทอญ